คราวนี้มาดู paper นะครับ paper หลักของวันนี้นะครับนะ ลงพิมพ์ใน journal ชื่อ Nutrition เลยนะครับ Nutrition นะครับปี 2017 นะครับ volume 43 ถึง 44 หน้า 16 ถึง 20 นะครับ Journal Nutrition นะครับก็ลงพิมพ์นะครับ นะเนื้อหานะเกี่ยวกับโภชนาการนะครับด้านต่างๆนะครับนะสำหรับหัวข้อที่เอามาดูกันนะครับในวันนี้จะเป็นเรื่อง d-Allulose d-Allulose อันนี้เป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาลหายากนะ rare sugar นะครับที่เราเคยเรียนในวิชา Biochem 1ยังจำได้ไหมครับนะ ที่เป็นรายการดูให้รู้นะครับ d-Allulose นะ enhance ส่งเสริมนะเพิ่มนะครับ postprandial คือหลังอาหารนะครับ fat oxidation การ oxidize ไขมัน ใน มนุษย์ที่สุขภาพดีนะครับนะ d-Allulose ช่วยส่งเสริมการ oxidize ไขมัน หลังอาหารในมนุษย์สุขภาพดีนะครับพูดง่ายๆก็คือ คนที่สุขภาพดีนะครับไปกิน d-Allulose เข้าไปแล้วจะช่วยเผาผลาญไขมันหลังอาหารได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นงานวิจัยของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ ชื่อคนเป็นชาวญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับ ทีนี้ keyword นะครับ เดี๋ยวขยาย นะ keyword นะครับ keyword มีคำว่า d-allulose นะ rare sugar น้ำตาลหายากนะครับ energy expenditure นะครับการใช้พลังงานนะ fat oxidation นะครับการ oxidize ไขมัน obesity ภาวะอ้วนนะภาวะโรคอ้วน D-psicose นะครับ D-psicose กับ d-allulose นี่ตัวเดียวกันนะครับนะก็ มี2ชื่อนะครับ ทีนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราดูตรงไหนก่อนดีนะครับใน abstract นะครับ abstract ของบทความนี้เขาจะแยกเป็นหัวข้อหัวข้อไว้ให้นะครับก็ทำให้ง่ายในการอ่านนะมีวัตถุประสงค์ objective นะครับมีวิธีการนะ method นะครับแล้วก็มี result นะครับนะ result ผลการทดลองแล้วก็ conclusion นะครับสรุปผลการทดลองนะครับ นะก็ เดี๋ยวเราดูตรงวัตถุประสงค์ใน abstract ก่อนก็แล้วกันนะจะได้ทราบว่า paper อันนี้เขามีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะครับ objective นะครับ d-allulose นะ เดี๋ยวขยายดีกว่านะครับ จะได้เห็นชัดนะครับ Objective นะ d-Allulose a C3 epimer of D-fructose นะครับ พูดไปแล้วในส่วนของ PowerPoint นะครับว่า d-Allulose เนี่ยมันเป็น C3 epimer ของ fructose นะครับ has been reported to decrease body weight มีรายงานว่าช่วยลดน้ำหนักของร่างกาย แล้วก็น้ำหนักของ adipose tissue ในสัตว์ที่ศึกษา แล้วก็คาดหวังกันว่าจะเป็น สารให้ความหวานนะครับที่จะช่วยต้าน โรคอ้วนนะ anti obese นะที่มีศักยภาพนะครับ Our animal study suggested that นะครับจากการศึกษาในสัตว์ของเรานะก็พบว่า นะ one of the mechanism นะกลไกอันหนึ่งนะของ d-Allulose anti obesity function นะกลไกที่ allulose มันช่วยลด ภาวะอ้วนนะครับนะก็คือการเพิ่มนะ increase in energy expenditure นะช่วยเพิ่มการใช้พลังงานนะอย่างไรก็ตามนะครับนะการศึกษา มีอยู่น้อยนะครับที่ จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับ กลไกอันนี้ในมนุษย์นะครับนะยังไม่ค่อยเข้าใจมีการศึกษากันน้อยนะครับวัตถุประสงค์นะ the aim of this study นะครับของการศึกษาครั้งนี้ was to examine the effects เพื่อที่จะตรวจสอบผลกระทบของ a single ingestion การกลืนการกินครั้งเดียวของ d-Allulose ต่อ เมตาบอลิซึมที่ใช้พลังงานหลังอาหารนะในอาสาสมัครนะผู้ร่วมทดลอง participant ที่สุขภาพดีคำว่าสุขภาพดีคือไม่ได้เป็นเบาหวานไม่ได้เป็นคนอ้วน ไม่ได้มีโรคประจำตัวนะครับที่เกี่ยวกับจะกระทบการทดลองก็เลยเรียก healthy participant นะครับ ทีนี้นะครับวิธีการทดลองผลการทดลองเนี่ย ยังไม่ดูนะครับนะเรามาดู intro สักนิดหนึ่งนะครับ มาดู intro นะครับ เขาบอกว่า obesity is one of the factors affecting most of the prevalent lifestyle related health complication นะครับ ภาวะอ้วน นะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลกระทบนะ ต่อ การเกิดโรคนะ เชิงซ้อนนะในสุขภาพนะที่เกี่ยวข้องกับ ไลฟ์สไตล์ นะครับ คำว่าอาการแทรกซ้อนทางสุขภาพโรค ซับซ้อนทางสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์เนี่ยนะครับก็อย่างเช่นโรคหัวใจโคโรนารีนะเบาหวาน diabetes แล้วก็ มะเร็งบางชนิดนะครับ พวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่า lifestyle related health complication ก็คือว่ามันมีแนวโน้มว่าคนที่มี วิธีการปฏิบัติตัวยังไงแล้วเป็นโรคอะไรนะครับ เช่นกินขนมอย่างเดียวไม่ออกกำลังกายอะไรแบบนี้ก็จะเป็นโรคหนึ่งอะไรแบบนี้แหละ หรือว่าสูบบุหรี่ก็เป็นโรคหนึ่งนะครับ เรียกว่า lifestyle related นะครับ นะเขาบอกว่า obesity นะภาวะอ้วนเนี่ย เกิดขึ้นจาก นะครับ imbalance between energy intake and energy expenditure ความไม่สมดุลระหว่างการ ได้พลังงานกับการใช้พลังงานนะครับ อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องยากที่จะลดการได้พลังงานจากอาหารนะครับนะ เพราะว่า เขาบอกว่า เทคโนโลยีทางอาหารที่ก้าวหน้ามากขึ้นเนี่ยนะครับ ได้นำอาหารที่มันมีพลังงานซ่อนอยู่ เข้าสู่ท้องตลาดนะบางทีดูเหมือนไม่น่าจะกินแล้วอ้วนก็กินแล้วอ้วนอะไรแบบนี้นะครับ Therefore ดังนั้น an increase in energy expenditure has emerged as an attractive strategy for treating or preventing obesity นะครับ ดังนั้นการเพิ่มอัตราการใช้พลังงาน นะก็เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะที่จะเอามาใช้ป้องกัน รักษาโรคอ้วน นะครับ ก็ด้วยสาเหตุนี้นะครับก็เลย เริ่มศึกษานะครับนะองค์ประกอบในอาหารที่ทำยังไงให้มันช่วยให้เกิดการเผาผลาญอาหารมากขึ้นนั่นแหละก็ใส่อันนั้นลงไปนะครับหาองค์ประกอบอาหารที่ช่วยเผาผลาญ พลังงานได้เยอะๆนะครับ ทีนี้ก็เข้าสู่เนื้อเรื่องนะเขาก็แนะนำเรื่อง d-Allulose นะครับ d-Allulose นะครับ previously referred to as D-psicose นะก็แสดงว่าสมัยก่อนเรียก D-psicose ปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็น d-Allulose นะครับเป็นชื่อใหม่นะชื่อใหม่ allulose ชื่อเก่า psicose นะครับ เป็น C3 epimer นะเรียนตั้งแต่ biochem 1นะ C3 epimer คืออะไรนะครับ นะเป็น C3 epimer ของ D-fructose นะครับ มีความหวาน 70% ของซูโครสของน้ำตาลทราย แต่ว่า rarely found in nature ไม่ค่อยเจอในธรรมชาตินะครับ ดังนั้นจึงนับว่ามันเป็น นะ rare sugar นะครับ น้ำตาลหายากนะ D-allulose สามารถที่จะสร้างขึ้นได้นะครับจาก D-fructose ระหว่าง cooking นะครับระหว่างประกอบอาหารแล้วก็ is present นะมีอยู่ในปริมาณน้อยมากในอาหารต่างๆ เช่น น้ำผลไม้และเครื่องดื่มโคลานะครับ นะ D-allulose content นะต่อ100 กรัมนะครับ ก็อยู่ในช่วง 0.5 ถึง 130.6 มิลลิกรัมแค่นั้นเองนะครับ มิลลิกรัมนะครับ มิลลิกรัมนะ เศษ1ส่วนพันของกรัมนะครับ Fruit juice นะครับ น้ำผลไม้มี 21.5 มิลลิกรัม เครื่องดื่มโคลามี 38.3 มิลลิกรัม นะ อัตราการกิน ต่อวันของ d-Allulose ก็คือ 0.2 กรัม นะ ประมาณ 70% of d-Allulose is absorbed นะครับ and then is excreted via urine นะครับนะก็ประมาณเขาบอกว่าเมื่อกี้เท่าไหร่ละลืมละนะประมาณ 70% นะครับประมาณ 70% ของ d-Allulose นะครับถูกดูดซึมแล้วก็ขับถ่ายออกทางปัสสาวะนะครับ ส่วนที่เหลือ the remaining is not fermented นะครับ in large intestine นะส่วนที่เหลือก็ไม่ได้ถูกหมักในลำไส้ใหญ่ แล้วก็ขับออกทางอุจจาระนะ feces นะครับ นะนอกจากนี้ furthermore นะ d-Allulose นะก็เป็นสารให้ความหวานที่ไม่มีพลังงานนะครับ non caloric sweetener นะครับ แล้วก็ has been approved as generally recognized as safe นะคำนี้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เป็นชื่อเฉพาะนะครับ นะ GRS นะครับ ก็ เป็น ข้อกำหนดขององค์การอาหารและยาอเมริกานะครับ Food and Drug Administration นะครับอย.อเมริกาเนี่ยเขาก็กำหนดว่าอาหารอันไหนที่ generally recognized as safe ingredient ก็คือถือว่าเป็นอาหารปลอดภัยนะเป็น ingredient เป็นวัตถุเป็นเครื่องปรุงอาหารที่ปลอดภัย ตั้งแต่ปี 2014 นะครับ โอเคนะ ทีนี้ก็เขาก็บอกว่า study นะการศึกษา show that แสดงให้เห็นว่า d-Allulose เป็น anti diabetic and anti obese sweetener นะครับ เป็นสารให้ความหวานที่ต้านอ้วน ต้านเบาหวานที่มีศักยภาพนะครับ 0.2 กรัมต่อกิโลกรัม ของ d-Allulose นะการกิน d-Allulose 0.2 กรัมต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัวนะครับ ถ้าเขียนแบบนี้คือกรัมต่อน้ำหนักตัว ถ้านิสิตหนัก 50 กิโลก็เอา 50 คูณ 0.2 เข้าไปนะครับนะ ก็จะเป็นเท่าไหร่นะ10 กรัมหรือเปล่านะครับ 10 กรัมนะครับ ถูกไหมนะ 0.2 คูณ 50 0.2 คูณ 10 ได้ 2 นะครับ 50 ก็เป็น 10 กรัมนะครับ of d-Allulose decrease absorption of sugar นะครับ d-Allulose ช่วยลดการดูดซึมน้ำตาล โดยการไปยับยั้ง inhibiting intestinal alpha glucosidase นะครับในหนู นะไปยับยั้ง alpha glucosidase ในลำไส้ นะครับของหนู นะเมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์ที่ไม่ได้ treat non treat นะครับไม่สัตว์ที่ไม่ได้ d-allulose นะครับ การกิน 0.2 กรัมต่อกิโลกรัมของ d-allulose ช่วยกระตุ้น activate นะ translocation of glucokinase นะการย้ายที่ของ glucokinase นะ glucokinase ก็เป็นเอนไซม์ ที่อยู่ใน ไกลโคไลซิสนะครับนะเติมหมู่ฟอสเฟตให้กลูโคสอะ glucokinase from the nucleus to the cytosol in the liver ก็คือไปกระตุ้นการย้าย glucokinase จาก นิวเคลียสไปยัง cytosol ในตับนะก็จะช่วย facilitated อำนวยความสะดวกให้การสังเคราะห์ ไกลโคเจนนะ ในหนู Wistar นะครับ นะในหนูที่ โกโตกากิซากิ type 2 diabetes mellitus model rat หนูที่เขาชักนำให้เป็น เบาหวานนะครับแล้วก็พบว่ามันช่วยกระตุ้นตรงนี้นะครับ ในมนุษย์ที่สุขภาพดีนะครับ การกิน d-allulose 5 กรัม 1 ครั้งนะครั้งเดียวก็ช่วย ปรับปรุงพัฒนา improve ความไวต่ออินซูลินหลังจากนะครับหลังจากที่ ฉีด maltodextrin นะครับอาจจะไม่ฉีดก็ได้ administering ก็คือให้ maltodextrin นะครับ นะก็คือว่า maltodextrin เนี่ยนะครับก็เป็นตัวกระตุ้นให้อินซูลินทำงานนะครับแล้วก็ d-allulose ช่วยทำให้มันไวต่ออินซูลินมากขึ้นนะทำให้น้ำตาลในเลือดลดลงว่างั้นนะครับ นะแล้วก็การตัวอย่างการทดลองอื่นๆก็มีนะครับก็อันนี้ข้ามไปแล้วกันนะครับนะทีนี้มาดูตรงนี้เขาบอกว่านอกจากนี้ d-allulose ยังช่วยลด decrease น้ำหนักร่างกายแล้วก็ น้ำหนักเซลล์ adipose tissue ที่ใช้สะสมไขมันนะในสัตว์ทดลองนะครับ เขาบอกว่า กลไกที่อยู่เบื้องหลังในการทำงานตรงนี้เนี่ยนะครับ นะอาจจะเกิดจากว่ามันไปยับยั้งกิจกรรมนะครับของเอนไซม์นะครับในตับ hepatic นะครับที่จะสร้าง ไขมันนะครับเช่นเอนไซม์ fatty acid synthase นะเอนไซม์สำหรับสังเคราะห์กรดไขมัน glucose 6 phosphate dehydrogenase นะครับ นะ โอเคนะครับ ในภาพรวมก็คือจะช่วยให้เพิ่มการใช้พลังงานนะครับอย่างไรก็ตามยังไม่มีการศึกษามาก่อนนะครับว่า d-allulose นะมันเข้าไปทำอะไรกับเมตาบอลิซึมในมนุษย์ นะครับ นะ เขาก็เลยพูดถึงว่าเนี่ยเป็นการทดลองแรกที่เขาทดลองตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ ในภาพรวมของ วัตถุประสงค์ของการทดลองตรงนี้นะครับ ทีนี้ที่เหลือก็เป็นเรื่องของวิธีการทดลองแล้วก็ผลการทดลองนะครับนะ แล้วก็ discussion นะครับ ซึ่งก็ เดี๋ยวเราไม่ต้องไปดูในรายละเอียดนะครับว่ากราฟอันไหนอะไรยังไง ถ้านิสิตสนใจก็นะดูได้เดี๋ยวเราไปดู conclusion เลยนะครับ conclusion นะครับ ตรงนี้แหละนะ conclusion นะครับนะ conclusion จะเป็นตัวบอกว่าการทดลองนี้ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ในอนาคตเอาไปประยุกต์อะไรได้นะครับนะ conclusion ภาษาไทยก็คือสรุปนะครับเขาบอกว่า at a low dose นะครับที่ อัตราต่ำๆนะครับนะโดสต่ำๆนะครับ d-Allulose enhance postprandial fat oxidation นะครับ d-Allulose ช่วยเพิ่มช่วยส่งเสริมการออกซิไดซ์ไขมันหลังอาหารนะแล้วก็ช่วยลด decrease carbohydrate oxidation นะครับ นะช่วยลดอัตราการออกซิไดซ์คาร์โบไฮเดรตนะในมนุษย์สุขภาพดี This indicates that อันนี้ชี้ให้เห็นว่า d-Allulose มีศักยภาพนะครับที่จะเป็น anti-obese sweetener in human นะมีศักยภาพที่จะเป็นสารให้ความหวานเพื่อต้านความอ้วนในมนุษย์นะครับการศึกษาต่อไปในมนุษย์นะจำเป็นจะต้องมีเพื่อยืนยันผลนั้นนี้ นะโดยการใช้ large number จำนวนที่มากขึ้นของอาสาสมัครของคนนะ individual นะครับ ที่ มีโรคต่างๆกันนะอย่างเช่นโรคเบาหวาน diabetes โรคอ้วน obesity นะครับแล้วก็ feeding นะให้ d-Allulose over a long term period นะครับให้ d-Allulose เป็นเวลานานๆอาจจะเป็นเดือนเป็นปีนะไม่ใช่ให้ครั้งเดียวนะครับอันนี้ก็ชี้แนะว่าน่าจะมีการศึกษาต่อไป นะครับนิสิตก็ได้เห็นนะครับว่าการศึกษาทางโภชนาการเขาทำแบบนี้นะครับนะก็เริ่มในสัตว์ทดลองก่อนแล้วก็ ลองดูในมนุษย์นะครับนะอันนี้ก็เป็น paper ที่เอามาให้ดูเพื่อเป็นไอเดียในการเรียนนะทางด้านชีวเคมีโภชนาการนะครับวันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของน้ำตาลหายากนะ rare sugar ที่เราเคยเรียนใน Biochem 1นะครับก็เอามาให้ดูนะครับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ